สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยจะทำหมูแดดเดียวจ้ะนะ แดดดีจ้ะวันนี้ ยี่สิบสอง องศาจ้ะวันนี้ที่อังกฤษเนาะ แถวภาคเหนือทางอังกฤษจ้ะ แถวยอร์กนะ จอยซื้อหมูมาจ้ะ ก็เป็นหมูติดมันเลยจ้ะนะ ช่วงสะโพกมั่ง ช่วงอะไรมั่ง ก็ซื้อรวมๆกันเอามาจ้ะนะ หมูตรงหมูสามชั้นมั่งจ้ะ จอยซื้อมาทั้งหมด ยี่สิบหก ปอนด์จ้ะนะ ไม่ได้ชั่งเป็นโลนะ มันรวมๆกันมาเพื่อนๆนะจอยก็ให้เขาใส่ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ไปชั่งเขาไม่บอกหรอกกี่ กี่ลงกี่โล เขาก็แค่บอกเป็นเป็นเงินมาจาก ยี่สิบหก ปอนด์นะ เป็นเงินไทยก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทจ้ะนะ เนี่ย เพราะว่าจอยแล่เอาไว้แล้วไงเพื่อนๆมันหนักคือว่าที่มันหนักเพราะอะไรรู้ไหมมันมีกระดูกจ้ะมีกระดูกตรงพวก แถวแถวพวก พวกลิปอ่ะเขาเรียกซี่โครงอ่ะมันติดมาด้วยเออนั่นแหละซี่โครงอะจ้ะนะมันมันมีซี่โครงติดมาแล้วก็มีกระดูกใหญ่ๆอ่ะนะตรงต้นขาติดมาด้วย มันก็เลยหนักนะเพื่อนๆนะก็เลยมาแล่จะจอยได้แล่เอาไว้แล้วจอยก็จะทำหมูแดดเดียวสไตล์บ้านๆของจอยอะจ้ะนะคนเรากินไม่เหมือนกันเพื่อนๆจอยก็จะใส่เกลือ แล้วก็ผงชูรสแล้วก็พริกไทยแล้วก็กระเทียมผงจ้ะนะมันจะสะดวกดีอย่างเงี้ยกลิ่นมันจะหอมมันจะได้ไม่ต้องมาเป็นเศษเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องทอดแล้วมันจะจะได้ไม่ไหม้อ่ะง่ายๆเนาะกระเทียมก็เอ็มกระเทียมอีกแล้ว <laughs> พริกไทยก็พริกไทยป่นนี่แหละแต่พริกไทยเม็ดก็มีจ้ะนะถ้าใช้พริกไทยเม็ดรากผักชีก็ได้ ใครจะใช้เป็นไงใช้ไปเลยจ้ะจอยจะใส่แค่แค่นี้จ้ะนะ น้ำมันหอยจอยก็ไม่ใส่จ้ะจอยจะอยากจะทำแบบสูตรบ้านๆของจอยเหมือนแม่จอยเคยทำให้กินเนาะสูตรนั้นคือแค่สมัยก่อนอะนะ จะไม่ใส่จะไม่ใส่พริกไทยจะไม่ใส่กระเทียมจะใส่แค่เกลือกับผงชูรสจ้ะนะสมัยก่อนนะแต่สมัยเนี้ยก็เขาก็ดัดแปลงไปทั่วของเขานั่นแหละจ้ะ เราอยากกินยังไงชอบกินยังไงก็ทำไปนะเพื่อนๆนะการทำอาหารมันไม่มีอะไรที่แบบ ตายตัวหรอกมันสิ่งสำคัญคือว่ามัน รสชาติมันถูกอกถูกใจ คนที่จะกินเนี่ยจ้ะคือเราเราเนี่ยเจ้าของที่ว่าเราเป็นคนทำมันถูกใจเราเราก็โอเคแล้วจ้ะนะ เสียงรถ เอ้นี่เพื่อนๆเสียงรถดับเพลิง รถตำรวจรถดับเพลิงจ้ะ เกิดอุบัติเหตุกันนะจ๊ะนะเพื่อนๆนะ ช่วงหน้าร้อนน่ะขับรถเร็วกันไง ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็กะเลยจ้ะ แดดมันดีก็เลยสรรหา ทำจ้ะเพื่อนๆอย่างเงี้ย ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ว่ากันไปนะเพื่อนๆนะ อันนี้มันจะมันจะใหญ่เกินไป มาปรุงกันเลยจ้ะ จอยใส่ผงชูรสลงไป ใครไม่กินผงชูรสก็ใส่รสดีจ้ะนะ ใส่สิ่งที่ตัวเองจะกินน่ะลงไป พริกไทยไอ้นี่ กระเทียมผงจ้ะโทษที กระเทียมผง ใครไม่มีกระเทียมผงก็ใส่กระเทียม เป็นกีบก็ได้จ้ะนะ พริกไทยป่นจ้ะ ใส่ลงไป จอยจะใส่เกลือจ้ะนะ ไม่ไม่ใส่น้ำมันหอยไม่ใส่ไอ้นี่จ้ะ ไม่ใส่ พวกซีอิ๊วปรุงรสจ้ะใส่เกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ จอยก็ได้หมักเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวจะนำไปตากกันจ้ะเพื่อนๆ มาจ้ะ ตากกันพี่แอนดี้ก็มาแล้วเนี่ย ใส่ร้อนจัดจ้ะเลิกงานมาละ นี่จ้ะตากอย่างนี้ ตากแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้งจ้ะแล้ววันนี้แดดแรง นี่จ้ะ เดี๋ยว ให้เขาแห้งเย็นๆค่อยเก็บจ้ะ นะก็ตากไปเรื่อยๆเพื่อนๆโอ้ยแดดร้อน <laughs> แดดร้อนมาก วันนี้ ผักจอยนี่คือแบบกลางคืนหนาวนะเพื่อนๆนะกลางคืนยังอากาศเย็นๆ แล้วกลางวันร้อนอย่างนี้ต้องใส่ผักจะเหี่ยวหน้าดู เดี๋ยวมาดูกันตอนแห้งนะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้จ้ะนะหมูแดดเดียวจ้ะ จอยก็จะ นำมาทอดจ้ะเพื่อนๆ ทานกับข้าวเหนียว ไม่งั้นก็ข้าวสวยร้อนๆเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะหน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะยังไงจอยก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ